เอามาฟังเพลงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรครับ เพราะว่าผมแต่งเองครับ แต่งใหม่สดๆเลยครับผม ช่วยช่วยแต่งชื่อเพลงด้วยนะครับผม
อ้ายก็เข้าใจว่าเจ้าของนั้นงาม มีแต่คนตามนำจีบแต่เจ้า ก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกนาง แค่คนอยู่ห่างมันก็คิดหลาย ก็มีแน่หึงหวง ก็ญ้อนว่าฮักนี่ล่ะ แต่ฟ้าวว่า แต่อ้ายงี่เง่า ก็ลองมาเป็นคนที่หาเจ้า คนที่ตามล่าบ่ว่าทุกทาง บ่จักเฟซจั่งใด ไอ จี อ้ายก็ยังหัดเล่น กดติดตาม ญ้อนฮักเจ้าบ่นาง อย่าฟ้าวรำคาญอ้ายเด้อก่อนคำ หัวใจอ้ายมันคิดฮอดเจ้าผู้เดียว คือทั้งห่วงทั้งห่วง สิป่วงก็เพราะเจ้านี่ล่ะ คิดนำแน่ ญ้อนฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าผู้เดียว ก็คนคิดฮอด ก็เข้าใจอ้ายแน่ อยากให้เจ้าแค่ คือสิดีแรงหลาย ก็มีแน่หึงหวง ก็ญ้อนว่าฮักนี่ล่ะ อย่าฟ้าวว่า แต่อ้ายงี่เง่า ก็ลองมาเป็นคนที่หาเจ้า คนที่ตามล่าบ่ว่าทุกทาง บ่จักเฟซจั่งใด ไอ จี อ้ายก็ยังหัดเล่น กดติดตาม ญ้อนฮักเจ้าบ่นาง อย่าฟ้าวรำคาญอ้ายเด้อก่อนคำ หัวใจอ้ายมันคิดฮอดเจ้าผู้เดียว คือทั้งห่วงทั้งห่วง สิป่วงก็เพราะเจ้านี่ล่ะ คิดนำแน่ ญ้อนว่าฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าผู้เดียว คิดนำแน่ คนที่ฮักเจ้า ผู้เดียว
จบแล้วครับ ไม่รู้ว่าชื่อเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ ช่วยแต่งหน่อยครับ